สวัสดีครับผม ที่ยางดาวร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเรื่องการ ดูนะครับจานเบรก นะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดเอารถเข้าร้านซ่อมนะครับแล้วดูจานเบรกนะครับว่าจานเบรกเรียบนะครับแต่ผมจะแนะนำว่า ถ้าท่านมีโอกาสนะครับให้ ใช้มือสัมผัสนะครับที่จานเบรกนะครับลูบนะครับลูบทั้งในทั้งนอกจานเบรก จะรู้ได้เลยนะครับว่า จานเบรก นะครับ เป็นรอยนูนตรงกลางนะครับซึ่งจะทำให้เบรกไม่ดีนะครับในเรื่องการเบรก อย่างนี้นะครับเราสมควรต้อง เจียจานให้เรียบ เพื่อจะให้ผ้าเบรกเนี่ยครับ แนบไปกับ จานเบรก จะทำให้ระยะเบรกสั้นขึ้นนะครับดีแน่นอนครับสำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่และเจียจานไปพร้อมๆกัน นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยวันนี้นะครับนำเสนอทุกท่านที่ยางดาวร้อยเอ็ด ขอบคุณครับ